สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูโบเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนจบหน่วยที่ 1 กันแล้วนะคะ ซึ่งในบทที่ 1 นี้นะคะ เรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูโบจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 1 กัน และกลับย้อนกลับไปหาสำรวจความรู้ก่อนเรียน ถ้าไหนที่เด็กๆทำผิดให้เด็กๆลบแล้วก็แก้ไขเลยนะคะ ให้เหมือนกับครูโบเลยโอเคไหม ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ สำรวจความรู้ก่อนเรียนกันไป มาดูก่อนนะคะว่าในบทที่ 1 เรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเด็กๆได้เรียนรู้อะไรแบบนักวิทยาศาสตร์ไปบ้าง ทักษะแรกที่เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ก็คือทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลยังจำกันได้ไหมคะ ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลก็เกี่ยวกับการที่เรามีข้อมูลในปริมาณที่มากๆ จนเราไม่สามารถที่จะเขียนเป็นเนื้อเรื่องเป็นเนื้อเรียงความได้ เพื่อให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้น เราต้องนำข้อมูลนั้นมาจัดกระทำให้อยู่ในรูปของตาราง แผนภูมิ อาจจะเป็นแผนภูมิแท่ง แผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิวงกลม กราฟ อะไรก็ตามนะคะ และสื่อความหมายข้อมูลให้คนอื่นเข้าใจ ว่าสิ่งที่เราต้องการนำเสนอเนี่ย อย่างตารางเนี้ย เราต้องการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องค่าไฟฟ้า เราก็จะ ดูได้เลยว่า ตารางนี้ ค่าไฟฟ้าเดือนไหนที่ใช้มากที่สุด ผลตอนนั้นเราเดือนไหนคะ เดือนเมษายนถูกต้องไหมที่ใช้ค่าไฟฟ้าสูงที่สุด ก็จะ ง่ายต่อการให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจใน สิ่งที่เราจัดกระทำ ง่ายต่อการ ดูผลว่าอะไรเปรียบเทียบกันแล้ว มากน้อยแค่ไหนอะไรเยอะกว่ากันอะไรน้อยกว่ากัน การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลก็เป็นการนำข้อมูลมาจัดให้อยู่ในรูปแบบที่ดูเข้าใจได้ง่าย รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนั่นเองค่ะ ทักษะต่อไปที่เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ก็คือทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ สเปซก็คือที่ว่างหรือขนาดของ พื้นที่นะคะ ตัวอย่างเลยนะคะ ยังจำได้ไหมเกี่ยวกับรองเท้า ชั้นวางรองเท้า ชั้นวางรองเท้านี้มีสเปซ สเปซของชั้นวางรองเท้ากำลังว่างอยู่ กับสเปซของรองเท้า หรือขนาดรองเท้าสีฟ้า มีขนาดเป็นยังไงคะ มีขนาดที่พอดีกัน ข้าตูพบว่าสเปซหรือที่ว่างของชั้นวางรองเท้าเนี่ยมีขนาดพอดีกับสเปซของรองเท้าหรือขนาดของรองเท้านั่นเองค่ะพอนำไปวางแล้วก็พอดีกันเลยนั่นเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา เมื่อเราโตขึ้น มีอายุมากขึ้นเรื่อยๆขนาดรองเท้าของเราก็เป็นไงคะ เบอร์รองเท้าก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆขนาดรองเท้าก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะสเปซณที่นี้ก็คือขนาดของรองเท้า เวลาก็คือเวลาในแต่ละปีที่อายุของเราเพิ่มมากขึ้นเมื่ออายุของเราเพิ่มมากขึ้น ขนาดของรองเท้าก็เปลี่ยนไปมากขึ้นนั่นแสดงว่าเมื่อเวลาผ่านไปสเปซก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ต่อไปทักษะการสร้างแบบจำลองครูโบก็พาเด็กๆได้สังเกตแล้วว่า ลูกโลกภูเขาไฟปะทุ ที่เป็นแบบจำลองหรือรูปปั้นไดโนเสาร์เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นแบบจำลองใช่ไหมคะแบบจำลองสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนสิ่งที่ ไม่มีอยู่แล้วอย่างเช่นไดโนเสาร์หรือสิ่งที่มีขนาดเล็กมากเช่น ดอกไม้หรือสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเช่นอวัยวะภายในหรือสิ่งที่อยู่นอกโลก เราไม่สามารถไปดูได้เช่นโลกทั้งใบของเราเราไม่สามารถไปดูได้เราไม่สามารถนั่งยานอวกาศออกไปดูโลกของเราได้ใช่ไหมคะ ประมาณนี้เกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองใช่ไหมคะเพื่ออธิบาย สิ่งที่จะมาทดแทน สิ่งที่จะมาแทน สิ่งสิ่งหนึ่งหรือปรากฏการณ์หนึ่งนะคะ ต่อไปหลักฐานกับการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปเรื่องล่าสุดเลยเกี่ยวกับถ้ำแห่งหนึ่งที่มีภาพ ปริศนาบนผนังถ้ำใช่ไหมคะหลักฐานก็คือสิ่งที่ได้มาจากข้อมูลหลายๆแหล่งซึ่งเป็นแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะหลังจากที่ได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยก็นำหลักฐานหรือข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์เพื่อตัดสินใจว่า หลักฐานอันไหนเนี่ยที่ถูกต้องที่สุดน่าเชื่อถือที่สุดหลังจากนั้นเราก็ทำการสื่อสารในทางวิทยาศาสตร์โดยการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ก็คือการอธิบาย โต้แย้ง ในอย่างมีเหตุมีผลกับผู้อื่นว่าหลักฐานของฉันเนี่ย ถูกต้องนะแล้วฉันก็มีหลักฐานมายืนยันด้วยว่า มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร อย่างเช่นตัวอย่างถ้ำภาพแห่งนี้เขาถามว่ามีมนุษย์เคยอยู่ในถ้ำแห่งโบราณแห่งนี้หรือเปล่า ครูโบก็บอกว่ามีคนที่เคยอยู่ในเคยมีมนุษย์อยู่ในถ้ำแห่งนี้ถ้ำโบราณแห่งนี้ ครูโบพยายามสื่อสารกับเด็กๆชั้นป.3 ทุกคนว่า ในถ้ำนี้เคยมีคนอยู่นะหลักฐานของครูโบคืออะไรหลักฐานของครูโบคือภาพวาดบนผนังครูโบก็เอารูปภาพผนังที่มีภาพวาดมาให้เด็กๆได้ดูกันเลยแล้วก็หลักฐานจากการขุดค้นพบถ้วยชามซึ่งครูโบ บอกเด็กๆเลยว่าถ้วยชามแบบนี้ลักษณะแบบนี้คนที่จะสร้างขึ้นมาได้จะต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นนะคะแล้วก็คนที่จะใช้ภาชนะเหล่านี้ก็เป็นมนุษย์เท่านั้นแสดงว่าในถ้ำโบราณนี้มีมนุษย์เกิดขึ้นมีมนุษย์อยู่แน่นอนนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในบทที่1เรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ไปนะคะ ฉันเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ในหน้า34นะคะให้เด็กๆวาดรูปหรือว่าเขียนก็ได้ในสิ่งที่ครูโบบรรยายไปก่อนหน้านี้หรือจะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆว่าเราเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้างแล้วให้เด็กๆอธิบายสื่อสารให้ครูโบรู้ว่าเด็กๆเรียนรู้อะไรไปบ้างในบทที่1นี้นะคะโอเคไหมไม่ว่าจะเป็นเขียนเป็นข้อความหรือว่าวาดรูปก็ได้นะคะ ตามแล้วแต่เด็กๆเลยโอเคนะ มาดูตัวอย่างเฉลยสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะเด็กๆยังพอจะจำกันได้ไหมเขาก็มีโจทย์มาให้เด็กๆใช่ไหมคะพิจารณาข้อมูลและตอบคำถามข้อที่1ถึง2ใช่ไหมคะโดยเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกรมอุตุนิยมวิทยาที่เก็บข้อมูลอุณหภูมิที่เวลา 8 โมงเช้าวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 ของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยได้ข้อมูลดังรูปก็มีจังหวัดพะเยา สิงห์บุรี อำนาจเจริญ ตราด แล้วก็สตูลนะคะจากนั้นนำข้อมูลมาจัดทำเป็นรูปแบบแผนภูมิรูปภาพกับแผนภูมิ ตารางขอโทษนะคะกับตารางแผนภูมิรูปภาพกับตารางนะคะ2รูปแบบซึ่งเขาจะถามอะไรเราไปดูคำถามกันค่ะ ข้อ1นะคะการนำข้อมูลมาจัดทำเป็นแผนภูมิรูปภาพหรือตารางเป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดซึ่งเราพูดไปเมื่อกี้ว่าเด็กๆได้เรียนรู้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดไปบ้างนะคะซึ่งทักษะในการทำแผนภูมิรูปภาพหรือตารางเป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนั่นเองค่ะโดยเด็กๆโดยกรมอุตุนิยมวิทยามีข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิของแต่ละจังหวัดใช่ไหมคะเขาก็นำมาจัดทำมาจัดกระทำให้อยู่ในรูปของแผนภูมิรูปภาพแล้วก็ตารางนั่นเองค่ะโดยก็จะสื่อความหมายได้ชัดเจนมากขึ้นว่าแต่ละจังหวัดมีอุณหภูมิเป็นแบบไหน ประมาณนั้นนะคะต่อไปข้อ 2 ถ้านักเรียนต้องเป็นคนนำข้อมูลอุณหภูมิของจังหวัดต่างๆมาจัดกระทำเพื่อสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจจะเลือกจัดกระทำข้อมูลในรูปแบบแผนภูมิรูปภาพหรือว่าตารางเพราะเหตุใดครูโบก็มีตัวเลือกมาให้เด็กๆเลือกทั้ง2แบบเลยนะคะเด็กๆชอบแบบไหนเด็กๆเลือกแบบนั้นเลยโอเคไหมคะถ้าเลือกนำข้อมูลมาจัดกระทำในรูปแบบตารางก็ให้เหตุผลว่าตารางแสดงค่าของอุณหภูมิได้ชัดเจนทำให้เข้าใจได้รวดเร็วหรือถ้าเด็กๆจะเลือกในกรณีจัดกระทำในรูปแบบแผนภูมิรูปภาพเด็กๆก็ให้เหตุผลว่าเพราะแผนภูมิรูปภาพน่าสนใจมันเป็นรูปถูกต้องไหมคะมันก็น่าสนใจและสามารถเปรียบเทียบค่าอุณหภูมิได้เร็วกว่าว่าจังหวัดใดมีอุณหภูมิสูงกว่านั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะเด็กชายกอไก่ขอไข่คอควายและงองูพบอุกกาบาตซึ่งจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์มีลักษณะดังรูป โจทย์เขาก็ให้ทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะซึ่งเลือกได้มากกว่า1ข้อนักเรียนคนใดต่อไปนี้สร้างแบบจำลองเพื่อบอกลักษณะของอุกกาบาต 3.1 คือเด็กชายก ปั้นดินน้ำมันที่มีสีและรูปร่างเหมือนของจริงแต่มีขนาดเล็กกว่า 3.2 เด็กชายขอไข่ถ่ายวิดีทัศน์ให้เห็นลักษณะของอุกกาบาตอย่างละเอียด 3.3 เด็กชายคอวาดรูปอุกกาบาตอย่างละเอียดและ 3.4 เด็กชายงอถ่ายรูปอุกกาบาตทุกด้านคำตอบไปดูกันค่ะ คำตอบก็คือ เด็กชายกอปั้นดินน้ำมันที่มีสีและรูปร่างเหมือนของจริงแต่มีขนาดเล็กกว่าขนาดมีผลไหมคะไม่มีผลถูกต้องไหมเพราะว่าการปั้นดินน้ำมันที่มีสีและรูปร่างเหมือนของจริงเนี่ยเป็นการ ทดแทนเป็นการอธิบายอย่างชัดเจนแล้วว่าอุกกาบาตมีหน้าตาเป็นแบบไหน แต่มันมีขนาดเล็กลงเท่านั้นเองเหมือนกับลูกโลก แบบจำลองลูกโลกใช่ไหมคะที่โลกของเราใหญ่มากกว้างมากแต่ว่าลูกโลกมีขนาดเล็กมากนะคะ และต่อไปเด็กชายคอวาดรูปอุกกาบาตอย่างละเอียดการวาดรูปก็เป็นการสร้างแบบจำลองเหมือนกันนะคะแต่ แตกต่างกันยังไง 3.1 เด็กชายกเนี่ยสร้างแบบจำลองแบบ 3D หรือ 3 มิติ แต่เด็กชายคอควายเนี่ยสร้างแบบจำลองแบบ 2D หรือ 2 มิตินั่นเองนะคะส่วน ขอไข่ถ่ายวิดีทัศน์กับถ่ายรูปไม่เป็นการสร้างแบบจำลองนะคะเป็นเพียงการเก็บบันทึกภาพเฉยๆนะคะโอเคนะ ข้อ 4 นะคะในการประมาณจำนวนดินสอที่จะบรรจุลงในกล่องดินสอให้เต็มพอดีต้องใช้ทักษะใด ใช้ทักษะไหนคะจำนวนดินสอประมาณจำนวนดินสอที่จะบรรจุลงในกล่องดินสอให้เต็มพอดี ปริมาณดินสอจำนวนดินสอเป็นสเปซถูกต้องไหมจำนวนดินสอเป็นสเปซสเปซจำนวนดินสอบรรจุลงในกล่องดินสอได้เต็มพอดีการที่เต็มพอดีนั่นแสดงว่า กล่องดินสอต้องมีสเปซว่างอยู่หรือมีที่ว่างอยู่ถูกต้องไหมคะนั่นแสดงว่าข้อ 4 เป็นทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนั่นเองค่ะสเปซณที่นี้ก็คือจำนวนดินสอกับ ที่ว่างในกล่องดินสอนั่นเองค่ะ ข้อ 5 ในการประมาณเวลาที่จะสังเกตเห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าอยู่ตรงกลางศีรษะของเราพอดีต้องใช้ทักษะใด ดวงอาทิตย์ ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกใช่ไหมคะ หมุนเวียนแบบนี้ไปทุกๆวัน เราจะสังเกตได้ยังไงว่าดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าอยู่ตรงศีรษะเราพอดีเป็นการใช้ทักษะใด เป็นการใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานั่นเองค่ะ สเปซก็คือ ดวงอาทิตย์ที่อยู่บนท้องฟ้ากำลังเคลื่อนที่เวลาก็คือ เวลาไหนคะที่ดวงอาทิตย์จะตรงศีรษะพอดีก็คือเวลาเที่ยงตรงนั่นเองค่ะก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานะคะ ต่อไปไปดูแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 1 เรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์นะคะมีทั้งหมดกี่หน้าเนี่ยมีหน้า 35 36 37 38 39 40 41 โอ้ยาวๆเลยนะคะแล้วก็มีให้วาดรูปด้วยโอเคนะสู้ๆนะคะ มาดูตัวอย่างเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 1 เรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็ใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อ 2 นะคะคำถามก็จะลักษณะคล้ายๆเดิมกับสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ โดยคำถามถามว่านักกีฬา 5 คนเล่นเกมแข่งหมุนกล่องรูบิกโดยเล่นคนละ 2 ครั้งและจับเวลาการเล่นแต่ละครั้งได้ข้อมูลดังนี้ครูโบจะไม่ขออ่านรายละเอียดนะโอเคไหมมาดูข้อ 1 กันค่ะจากข้อมูลเวลาที่นักกีฬาแต่ละคนใช้น้อยที่สุดได้เป็นเท่าใดและนำมาจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลได้อย่างไรอันนี้โจทย์ให้เราทำ2อย่างใช่ไหมคะก็คือหาว่า แต่ละคนที่เล่น2ครั้งเนี่ยครั้งไหนที่ได้น้อยเวลาใช้เวลาน้อยที่สุด และ อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้เราทำคือนำมาจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนั่นเองค่ะว่าเราจะทำเป็นตารางเป็นแผนภูมินั่นเองนะคะเวลาที่น้อยที่สุดของคนที่1คือเท่าไหร่คะเขาใช้เวลาเล่นครั้งที่1ใช้เวลา6นาทีครั้งที่2ใช้เวลา5นาทีนั่นแสดงว่าเวลาน้อยที่สุดของคนที่1คือ5นาทีนั่นเองค่ะก็นำมาเปรียบเทียบกันแค่นั้นนะคะส่วนเวลาน้อยที่สุดของคนที่2ครั้งที่1เขาใช้เวลา2นาทีครั้งที่2ใช้2นาทีนั่นแสดงว่าก็2นาทีนะคะ ส่วนคนที่3ครั้งที่1เล่น6นาทีครั้งที่2เล่น8นาทีเวลาน้อยที่สุดของคนที่3คือ6นาทีนะคะส่วนคนที่4เล่นครั้งที่1ใช้เวลา2นาทีครั้งที่2ใช้เวลา1นาทีเวลาน้อยที่สุดของคนที่4คือ1นาทีนะคะส่วนคนที่5ครั้งที่1ใช้เวลา4นาทีครั้งที่2ใช้เวลา3นาทีเวลาน้อยที่สุดของคนที่5คือ3นาทีนั่นเองค่ะไม่ยากเลยใช่ไหม มาดูการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะโดยให้เขียนหรือวาดรูปแบบการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะโดยครูโบก็จะมีตัวอย่างมาให้เด็กๆแล้วแต่เด็กๆชอบแบบไหนนะคะให้เด็กๆบันทึกไปตามแบบที่เด็กๆชอบเลยนะคะหลังจากนั้นข้อ2ก็ถามว่าการนำข้อมูลเกี่ยวกับเวลาที่นักกีฬาแต่ละคนใช้เล่นเกมมาจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลมีประโยชน์อย่างไรเราไปตอบคำถามข้อแรกกันก่อนว่าเราจะจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลอย่างไรนะคะ แบบแรกเลยคือจัดทำในรูปของตารางนะคะ หัวตารางก็เขียนไว้ว่าเวลาที่น้อยที่สุดที่นักกีฬาแต่ละคนใช้ในการเล่นเกมอาจจะเติมไปด้วยว่าการเล่นเกมรูบิกนะคะ หัวตารางก็จะมี กลางก็จะมี2คอลัมน์นะคะหรือ2ช่องก็คือนักกีฬากับเวลาที่ใช้เป็นหน่วยเป็นนาทีนะคะก็ไล่มาเลยเวลาที่น้อยที่สุดเหตุผลที่ใช้แบบตารางก็เพราะทำให้รู้ได้ง่ายและรวดเร็วว่านักกีฬาแต่ละคนใช้เวลาเล่นเกมคนละเท่าไหร่เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคนที่1ใช้5นาทีคนที่2ใช้2นาทีคนที่3ใช้6นาทีคนที่4ใช้1นาทีคนที่5ใช้3นาทีนะคะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วนะคะ หรือแบบที่2คือการเขียนแบบแผนภูมิรูปภาพเพราะทำให้รู้ได้ง่ายและรวดเร็วว่าใครใช้เวลาเล่นเกมน้อยที่สุดจากรูปก็เห็นได้ชัดเลยว่าคนที่ใช้เวลาเล่นเกมน้อยที่สุดก็คือคนที่4นั่นเองค่ะหรือคนที่ใช้เวลาเล่นเกมเยอะที่สุดใช้เวลามากที่สุดก็คือคนที่3นั่นเองนะคะแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะว่าเด็กๆชอบแบบไหนก็บันทึกผลลงไปเลยนะคะว่าจะเลือกแบบตารางหรือแบบแผนภูมิรูปภาพนะ ต่อไปนะคะใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 3 ถึงข้อ 5 นักเรียนกลุ่ม 1 ไปทัศนศึกษาในสวนสัตว์โดยเริ่มจากที่อยู่ของช้างเขาให้ช้างเรามาแล้วนะคะ มีกวางอยู่ด้านขวาของช้างเสืออยู่ด้านซ้ายนกกระจอกเทศอยู่ด้านหน้าของช้างข้อ 3 เขาให้เขียนแผนภาพตำแหน่งของสัตว์ต่างๆเทียบกับที่อยู่ของช้างได้อย่างไรนะคะ ช้างอยู่ตรงนี้แล้วบอกว่ามีกวางอยู่ด้านขวาของช้าง ครูโบก็ให้กวางอยู่ขวามือของช้างนะคะต่อไปซ้ายมีเสือค่ะและด้านหน้ามีอะไรเอ่ยด้านหน้ามีนกกระจอกเทศนั่นเองค่ะเขียนแผนภูมิตามนี้เลยนะคะเขียนแผนผังตามนี้เลยนะคะ ข้อ 4 เขาก็ถามว่าการระบุตำแหน่งของสัตว์ต่างๆในข้อ 3 เป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ การเขียนแผนผังระบุตำแหน่งของสัตว์ต่างๆในข้อ 3 ที่ครูโบพาเด็กๆเขียนไปเนี่ยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใด ก็ใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนั่นเองนะคะสเปซณที่นี้คือที่อยู่ของช้าง กับสเปซที่อยู่ของเสือกวางแล้วก็นกกระจอกเทศตามข้อมูลที่เขาให้มานะคะ ต่อไปข้อ 5 จากตำแหน่งที่ช้างอยู่ไปยังตำแหน่งของกวางใช้เวลาในการเดิน 5 นาทีถ้าขณะนี้เดินไปแล้ว 1 นาที 5.1 ผู้เดินอยู่ที่ตำแหน่งใด ดูนะคะ เขาบอกว่า จากช้างไปหากวางใช้เวลา 5 นาทีครูโบก็ระบุจุดเลยช้างไปหากวางใช้ 5 นาทีนะครูโบก็ระบุจุด 1 2 3 4 5 6แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเวลานะคะมันต้องเป็น 6 จุดนะ จากจุดเริ่มต้น 0 วินาที 0 วินาที 1 เอ้ยไม่ใช่0 0 นาที 0 นาที 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาทีนะคะไปถึงกวางตอนนี้ ผู้เดินอยู่ที่ 1 นาที ขณะนี้ผู้เดินอยู่ 1 นาทีเขาก็ให้วาดภาพแสดงตำแหน่งผู้เดินนะคะก็คือตำแหน่งผู้เดินอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะต่อไป 5.2 การระบุตำแหน่งของตนเองเป็นการใช้ทักษะการทางวิทยาศาสตร์ใด เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานั่นเองค่ะสเปซก็คือระยะทางระหว่างช้างไปหากวางกับเวลาก็คือเวลาที่ใช้เดินจาก 0 นาทีไป 5 นาทีนั่นเองค่ะ ข้อ 6 นะคะ การสร้างแบบจำลองเพื่ออธิบายส่วนต่างๆของร่างกายทำได้โดยวิธีใดบ้างคำตอบก็คือการวาดภาพส่วนต่างๆของร่างกาย การปั้นแสดงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองค่ะ ข้อ 7 นะคะ พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ กลางวันมองเห็นดวงอาทิตย์ ส่วนกลางคืนมองเห็นดาว บางวันอาจมองเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางวัน แต่บางวันอาจมองเห็นในเวลากลางคืน 7.1 จากข้อมูลดังกล่าว สามารถสร้างแบบจำลองอธิบายการมองเห็นดาวในเวลากลางวันและกลางคืนได้อย่างไรครูโบก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ กลางวันเขาบอกว่าเห็นอะไรคะ กลางวันเนี่ยแน่นอนว่าเห็นดวงอาทิตย์ แต่บางวันเนี่ยก็อาจเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางวันได้เหมือนกัน ในกลางวันของเรา แบบจำลองในกลางวันของเราก็จะมีดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์นะคะ ส่วนกลางคืนแน่นอนว่าไม่มีดวงอาทิตย์นะคะ ในตอนกลางคืนเนี่ยเขาบอกว่าบางวันส่วนกลางคืนมองเห็นดาวแน่นอนว่าต้องมีดาวนะคะ ดาวก็ใส่ไปเลยกี่ดวงอยากใส่กี่ดวงก็ใส่ไปนะคะ และเขาบอกว่าแต่บางวันอาจมองเห็นในเวลากลางคืนก็คือดวงจันทร์นั่นเองอาจมองเห็นในเวลากลางคืนก็วาดดวงจันทร์ไปด้วย ก็เป็นแบบจำลองในช่วงกลางคืนนั่นเองนะคะ 7.2 การอธิบายการมองเห็นดาวตามข้อ 7.1 เป็นการใช้ทักษะการทางวิทยาศาสตร์ได้ก็คือเป็นการสร้างแบบจำลองนั่นเองนะคะ ข้อ 8 อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามพร้อมทั้งเขียนเหตุผลประกอบให้เด็กๆอ่านแล้วก็ทำ เครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เลือกนะคะ โดยคำอธิบายของใครต่อไปนี้มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด อันนี้ครูโบจะไม่มีเฉลยนะคะ เพราะอะไร เพราะแต่ละคนมีประสบการณ์และมีความคิดเห็นเป็นยังไงคะ เหมือนหรือแตกต่างกัน จากที่เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือไป เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือหลักฐานและความน่าเชื่อถือหลักฐานการสื่อสารความน่าเชื่อถือไป แต่ละคนทั้งข้าวหอมใบเตยภูมิให้ข้อมูลแตกต่างกันถูกต้องไหมคะ นั่นแสดงว่าเด็กๆจะต้องพิจารณาแล้วเลือกว่าเด็กๆจะเชื่อใคร ระหว่างข้าวหอมใบเตยแล้วก็ภูมินะคะ โอเคไหมเด็กๆเลือกเองเลยนะคะ ส่วนคำอธิบายดังกล่าวมีความน่าเชื่อถือเพราะอะไร เด็กๆก็อาจจะบอกว่าข้าวหอมเคยเห็นต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่าจนกิ่งหักมาก่อน ดังนั้นเป็นไปได้ว่า กิ่งมะม่วงที่ถูกฟ้าผ่าน่ะ กิ่งมะม่วงก็เลยถูกฟ้าผ่านะคะแต่ในขณะที่บางคนอาจจะตอบใบเตยเพราะว่าใบเตยเห็นอะไรคะ ใบเตยเห็นบันไดพาดกับต้นมะม่วงและเห็นรอยเท้าจึงมีความเป็นไปได้ว่าที่มีคนหลายคนปีนต้นมะม่วงจนกิ่งมะม่วงหักนะคะส่วนภูมิ ถ้าบางคนเลือกภูมิเชื่อภูมิก็อาจจะให้เหตุผลว่าภูมิได้ยินชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนฝนตกและลมแรงนะคะจึงมีความเป็นไปได้ว่าแรงของลมเป็นสาเหตุทำให้กิ่งมะม่วงหักนะคะซึ่งณที่นี้คำตอบของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันเด็กๆสามารถให้เหตุผลจากเนื้อเรื่องที่ อ่านจากข้อมูลที่โจทย์ให้มาได้เลยนะคะโอเคไหม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ หน่วยที่ 1 บทที่ 1 เรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ ก็จบไปอย่างสวยงามนะคะเนื้อหาเยอะมากครูโบยอมรับเลยว่าป.3 เรียนเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เยอะมากจริงๆนะคะเยอะจนครูโบตกใจเลยส่วนหน่วยที่ 2 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอากาศและชีวิตของสัตว์นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอากาศแล้วก็วัฏจักรชีวิตของสัตว์ของสิ่งมีชีวิตว่าแต่ละ สิ่งมีชีวิตมีการ วัฏจักรของชีวิตเป็นยังไงนะคะให้เด็กๆลองไปอ่านกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันในชั่วโมงถัดไปนะคะโอเคไหมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย